ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อต้องเรียกว่าเป็นมหากาพย์ของวงการ เอ ไอ เลยก็ว่าได้นะคะ เป็นเรื่องของสถาปัตยกรรม Transformer ที่แจ้งเกิดจากบทความ Attention is all you need ในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็พลิกโฉมทุกอย่างไปหมดเลย
ครับ ซึ่งเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันมักจะมาถึงจุดเปลี่ยนเสมอ คำถามสำคัญที่เราจะมาขุดคุยกันวันนี้ก็คือ บัลลังก์ของ Transformer มันกำลังสั่นคลอนแล้วหรือยัง เราเริ่มเห็นผู้ท้าชิงหน้าใหม่ๆ ที่ดูฉลาดกว่า ปราดเปรียวกว่า อย่างพวก State Space Models โผล่ขึ้นมา แต่ในเวลาเดียวกันเอ่อราชาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ ยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA ก็กำลังสร้างเกราะให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ด้วยชิปอย่าง Blackwell Ultra ที่ออกแบบมาเพื่อ Transformer โดยเฉพาะเลย
ผู้ท้าชิงที่มาพร้อมนวัตกรรมทางอัลกอริทึมที่อาจจะเหนือกว่า คำถามก็คือ พลังของฮาร์ดแวร์จะสามารถต่ออายุให้สถาปัตยกรรมเดิมได้อีกนานแค่ไหน วันนี้ที่ฉันจะมาในมุมที่ว่า ระบบนิเวศแล้วก็แรงส่งจากฮาร์ดแวร์ที่มันถูกสร้างมาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ย จะทำให้ Transformer ยังคงเป็นผู้ชนะต่อไปค่ะ
ส่วนผมจะมาในมุมที่ต่างออกไปนะครับ ผมมองว่าข้อจำกัดพื้นฐานทางอัลกอริทึมของ Transformer เนี่ยคือจุดอ่อนร้ายแรงที่ซ่อนไว้ และต่อให้มีเกราะดีแค่ไหน อืม จุดอ่อนนั้นก็จะถูกเปิดโปงในที่สุด และการมาของสถาปัตยกรรมใหม่ๆ คือสัญญาณบ่งบอกถึงจุดจบของยุคนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เอาจริงๆนะ แม้แต่ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์เองก็ดูเหมือนจะยอมรับแบบไกลๆแล้วด้วยซ้ำไป
น่าสนใจมากค่ะ งั้นดิฉันขอเริ่มจากฝั่งของตัวเองก่อนละกันนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่า Transformer ในวันนี้มันไม่ใช่แค่สถาปัตยกรรม เอ ไอ นะคะ แต่มันคืออุตสาหกรรมไปแล้ว มีห่วงโซ่อุปทานระดับโลกที่ถูกสร้างขึ้นมารองรับมันโดยเฉพาะ และหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือชิป Blackwell Ultra ของ NVIDIA ที่เพิ่งเปิดตัวไป ลองนึกภาพตามนะคะ ชิปตัวนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดา แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ของ NVIDIA เลย พวกเขาทุ่มงบ อาร์ แอนด์ ดี ทั้งหมดไปกับการสร้างสิ่งที่เอ่อดิฉันอยากจะเรียกว่าสนามแข่งที่ออกแบบมาเพื่อรถคันเดียว และรถคันนั้นก็คือ Transformer นั่นเอง
อืมคำว่าสนามแข่งที่ออกแบบมาเพื่อรถคันเดียวนี่ พอจะขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ คือแทนที่จะมองแค่ตัวเลขว่ามีทรานซิสเตอร์ สองแสนแปดพัน ล้านตัว ให้มองว่าการออกแบบทั้งหมด มันเอื้อกับ Transformer อย่างไรมากกว่า พวกเขาเพิ่มประสิทธิภาพของส่วนที่เรียกว่า Special Function Unit หรือ เอส เอฟ ยู ขึ้นเป็น สอง เท่า ซึ่งส่วนนี้ทำงานโดยตรงกับ Layer Attention ที่เป็นหัวใจของ Transformer เลย พูดง่ายๆก็คือพวกเขากำลังเร่งความเร็วส่วนที่สำคัญที่สุดของสถาปัตยกรรมนี้โดยตรง
นอกจากนี้ยังลงทุนอีกมหาศาลในห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ตั้งแต่หน่วยความจำความเร็วสูงพิเศษ ไปจนถึงเทคโนโลยีการประกอบชิปขั้นสูง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อผลิตสนามแข่งนี้ออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือการสร้างคูเมืองทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมาก จนรถแข่งแบบอื่น ถึงแม้จะมีดีไซน์ที่ฉลาดกว่า ก็ยากที่จะเข้ามาแข่งขันในสนามของพวกเขาได้ค่ะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ แต่ในมุมของผมนะ การสร้างสนามแข่งให้เร็วขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพื่อกลบเกลื่อนปัญหาพื้นฐานที่ตัวรถแข่งเอง นั่นก็คือกลไก self attention มันมีปัญหาคอขวดที่เรียกว่าความซับซ้อนแบบกำลังสองหรือ O N กำลังสอง พูดแบบบ้านๆก็คือ ถ้าข้อมูลนำเข้ายาวขึ้น สอง เท่า เวลาที่ใช้ในการประมวลผลจะเพิ่มขึ้น สี่ เท่าเลยนะครับ มันไม่ยั่งยืนเลยสำหรับการจัดการกับข้อมูลที่ยาวมากๆ อย่างเช่น การวิเคราะห์จีโนม หรือการสรุปหนังสือทั้งเล่ม ซึ่งนี่คือจุดอ่อนที่สถาปัตยกรรมใหม่อย่าง State Space Models หรือ S S Ms อย่าง Mamba เข้ามาโจมตีโดยตรงเลย Mamba มีความซับซ้อนเชิงเส้น ซึ่งหมายความว่าข้อมูลยาวขึ้น สอง เท่า เวลาประมวลผลก็เพิ่มขึ้นแค่ สอง เท่า มันจึงมีประสิทธิภาพกว่าอย่างมหาศาล และตัวเลขก็พิสูจน์ได้ชัดเจน โมเดล Mamba ขนาด สามพัน ล้านพารามิเตอร์ สามารถทำงานได้เทียบเท่า Transformer ขนาด หกพัน ล้านพารามิเตอร์ นี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กน้อยนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานเลย
แต่ตัวเลขพวกนั้นมันมาจากห้องทดลองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่มันชี้ให้เห็นถึงศักยภาพที่เหนือกว่า และมันไม่ได้มีแค่ Mamba นะครับ ยังมี ResNet ที่เข้ามาแก้ปัญหาที่นักวิจัยเรียกกันว่า สามเหลี่ยมที่เป็นไปไม่ได้ของโมเดล เอ ไอ ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของยุคถัดไปเลย โดยหลักการแล้วเราอยากได้โมเดลที่มีคุณสมบัติ สาม อย่างพร้อมกันคือ หนึ่ง. ฝึกฝนได้เร็วแบบขนาน สอง. ตอนนำไปใช้งานจริงหรือ inference ต้องมีต้นทุนต่ำและรวดเร็ว และ สาม คือมีประสิทธิภาพสูง Transformer ทำข้อ หนึ่ง กับ สาม ได้ดีเยี่ยม แต่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในข้อ สอง คือการอนุมานที่ต้นทุนต่ำ แต่ ResNet ถูกออกมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ มันจึงไม่ใช่แค่ดีกว่า แต่เป็นกระบวนทัศน์ที่เหนือกว่า ซึ่งแก้ปัญหาหลักที่ฉุดรั้ง Transformer ไว้ครับ
ประเด็นเรื่องสามเหลี่ยมน่าสนใจมากค่ะ และก็ยอมรับว่าต้นทุนการอนุมานคือจุดอ่อนของ Transformer จริง ๆ แต่ดิฉันว่าคุณอาจจะมองข้ามการเคลื่อนไหวล่าสุดของ NVIDIA ไปนะคะ การที่พวกเขาเข้าซื้อ Groq ด้วยมูลค่ามหาศาล มันดูเหมือนจะขัดแย้งกับสิ่งที่ดิฉันพูดไปตอนแรกใช่ไหมคะ แต่ดิฉันมองว่านี่คือการเดินเกมที่ฉลาดมาก พวกเขารู้ว่าธุรกิจหลักคือการฝึกฝนโมเดลขนาดใหญ่บน Blackwell ซึ่งเป็นตลาดที่ทำเงินมหาศาล ส่วนการเข้าซื้อ Groq ที่มีเทคโนโลยี แอล พี ยู สำหรับการอนุมานโดยเฉพาะเนี่ย มันเป็นแค่การซื้อเทคโนโลยีเฉพาะกลุ่มเข้ามาเสริมพอร์ตโฟลิโอให้ครบวงจรเฉยๆ ไม่ได้จะมาแทนที่ธุรกิจหลักเลย
ผมเข้าใจว่าทำไมคุณถึงมองแบบนั้นนะ แต่มันมีบางอย่างไม่สมเหตุสมผล การซื้อเฉพาะกลุ่มที่มีมูลค่าเกือบ สองหมื่น ล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับ นี่คือหนึ่งในดีลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NVIDIA เลยนะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ พวกเขาไม่ได้ซื้อบริษัท จี พี ยู คู่แข่ง แต่ซื้อบริษัทที่เทคโนโลยีแตกต่างกันสุดขั้ว แอล พี ยู ของ Groq เป็นสถาปัตยกรรมแบบ Single Core ที่ออกมาเพื่อประมวลผลแบบเอ่อลำดับ ซึ่งตรงข้ามกับการประมวลผลแบบขนาดมหาศาลของ จี พี ยู โดยสิ้นเชิง นี่มันเหมือนกับการที่ NVIDIA กำลังยอมรับกับเราแบบเงียบๆว่า ใช่สำหรับงานอนุมานซึ่งเป็นภาระงานที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในโลก เอ ไอ เทคโนโลยี Transformer บน จี พี ยู ของเรามันไม่มีประสิทธิภาพพอ พวกเขากำลังใช้เงินมหาศาลซื้อเทคโนโลยีที่อาจจะกลับมาทำลายธุรกิจหลักของตัวเองในอนาคต นี่ไม่ใช่การเสริมพอร์ต แต่เป็นการป้องกันความเสี่ยงครั้งใหญ่เลยครับ
อืม ดิฉันมองว่าการป้องกันความเสี่ยงมากกว่าการยอมรับความพ่ายแพ้นะคะ พวกเขากำลังเดิมพันทุกทาง แต่ถ้าคุณถามว่าเงินก้อนใหญ่อยู่ที่ไหน คำตอบก็ยังคงเป็น Blackwell และ Transformer อยู่ดี แต่โอเคค่ะ ดิฉันเห็นด้วยว่าพวกเขาเริ่มมองไปที่อนาคตของการอนุมานแล้ว แต่ถ้าเรากลับมาดูความเป็นจริงในวันนี้ ประสิทธิภาพของโมเดลใหม่ ๆ เหล่านี้ มันยังไม่ดีพอที่จะทำให้องค์กรต่างๆ ยอมทิ้งระบบนิเวศเดิมทั้งหมดที่ลงทุนไปมหาศาลนะ เกณฑ์มาตรฐานในห้องทดลองอาจจะดูดี แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง
ในโลกแห่งความเป็นจริงเกณฑ์มาตรฐานมันชัดเจนมากนะครับ โมเดลอย่าง Mamba หรือ Hyena ไม่ได้แค่เร็วกว่า แต่มันยังทำสิ่งที่เรียกว่า length generalization ได้ดีกว่ามาก คือเราสามารถฝึกมันจากข้อมูลลำดับสั้นๆ แล้วนำไปใช้งานกับข้อมูลที่ยาวกว่ามากๆได้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ Transformer ทำได้แย่มาก นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับงานที่ต้องการบริบทระยะยาว การที่ Mamba สามพัน ล้านพารามิเตอร์ เทียบเท่า Transformer หกพัน ล้านพารามิเตอร์ มันไม่ใช่ชัยชนะเล็กๆ นะครับ แต่มันคือการโจมตีไปที่ปรัชญายิ่งใหญ่ยิ่งดี หรือ Scale is all you need ของยุค Transformer โดยตรงเลยนะ
ยอมรับว่าเป็นประเด็นที่ดีมากค่ะ แต่ดิฉันมองว่ามันมีอีกด้านหนึ่งคือ Stack Software ทั้งหมด ตั้งแต่ CUDA Tensor R L M ไปจนถึงแพลตฟอร์ม เอ ไอ ระดับองค์กร คือทุกอย่างมันถูกปรับแต่งมาอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อ Transformer บนฮาร์ดแวร์ของ NVIDIA การจะเปลี่ยนไปใช้สถาปัตยกรรมใหม่ หมายถึงการต้องสร้างเครื่องมือและปรับแต่งทั้งหมดนี้ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นต้นทุนและความยุ่งยากมหาศาล ในขณะที่ Blackwell Ultra กำลังจะมอบพลังการประมวลผลที่ก้าวกระโดดให้ Transformer อยู่แล้ว ขนาดและความสมบูรณ์ของระบบนิเวศนี้จะกลบความได้เปรียบทางอัลกอริทึมของโมเดลใหม่ๆ ในการใช้งานจริงไปเกือบหมด เราเห็นตัวอย่างจากโมเดลไฮบริดอย่าง เอช ทรี ที่สุดท้ายก็ยังต้องพึ่งพา Layer Attention เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด มันพิสูจน์ว่า Attention ยังคงเป็นส่วนผสมที่จำเป็นอยู่ค่ะ
แต่คุณกำลังเดิมพันกับแรงเฉื่อยของอดีตนะ ระบบนิเวศเป็นปัจจัยสำคัญก็จริง แต่มันไม่เคยเป็นสิ่งที่คงอยู่ตลอดไป
ในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีเราเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ถ้าสถาปัตยกรรมใหม่มันดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญและต้นทุนถูกกว่า ในที่สุดตลาดยังไงก็ต้องปรับตัวตามเสมอ มันอาจจะใช้เวลาแต่มันจะเกิดขึ้นแน่นอน คุณกำลังมองข้ามประเด็นสำคัญที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้ นั่นคือเรื่องสามเหลี่ยมที่เป็นไปไม่ได้
กลับมาที่เรื่องสามเหลี่ยมอีกครั้ง
ใช่ครับ เพราะมันคือตัวกำหนดอนาคต เมื่อ เอ ไอ กลายเป็นเหมือนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน สิ่งที่จะมีความสำคัญที่สุดไม่ใช่ต้นทุนการฝึกโมเดลอีกต่อไป แต่จะเป็นต้นทุนและเวลาแฝงหรือ latency ในการอนุมานในแต่ละวัน Transformer ทำตรงนี้ได้ไม่ดีเลย ต้นทุนมันสูงเกินไป ในขณะที่สถาปัตยกรรมอย่าง ResNet หรือเทคโนโลยี แอล พี ยู ของ Groq ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ สถาปัตยกรรมที่ชนะในเกมระยะยาวคือสถาปัตยกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อการอนุมานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และนั่นไม่ใช่ Transformer ครับ
ดิฉันยังไม่ซื้อเหตุผลนั้นนะคะ เพราะคุณกำลังมองว่าต้นทุนการอนุมานเป็นค่าคงที่ แต่ในความเป็นจริง NVIDIA กำลังเปลี่ยนนิยามของการอนุมานที่ต้นทุนต่ำด้วยนวัตกรรมทางฮาร์ดแวร์ของพวกเขาเอง ในชิป Blackwell Ultra พวกเขานำเสนอรูปแบบข้อมูลใหม่ที่เรียกว่า เอ็น วี เอฟ พี โฟร์ ซึ่งเป็นวิธีการคำนวณเลขที่มีความแม่นยำน้อยลง แต่ดีพอสำหรับงาน เอ ไอ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือมันลดการใช้หน่วยความจำลงได้เกือบ สอง เท่า เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน โดยที่ความแม่นยำแทบไม่ลดลงเลย นี่คือการที่พวกเขากำลังแก้ปัญหาต้นทุนด้วยนวัตกรรมซิลิคอน ไม่ใช่ด้วยการทิ้งสถาปัตยกรรมเดิม ข้อโต้แย้งทางเศรษฐกิจของคุณมันจึงอ่อนลงเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ NVIDIA ออก จี พี ยู รุ่นใหม่ มันกลายเป็นการแข่งขันว่า ระหว่างการปรับปรุงอัลกอริทึมกับการปรับปรุงฮาร์ดแวร์ ใครจะวิ่งเร็วกว่ากัน และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายฮาร์ดแวร์กำลังนำอยู่นะคะ
คุณกำลังเดิมพันกับวิศวกรรมที่เก่งกาจของ NVIDIA ซึ่งผมก็ยอมรับว่าพวกเขาสุดยอดมาก แต่คุณก็รู้ว่ากฎของมัวร์มันกำลังจะถึงทางตัน เราไม่สามารถหวังพึ่งฮาร์ดแวร์ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวไปได้ตลอดกาล มันมีขีดจำกัดทางฟิสิกส์อยู่ แต่การปรับปรุงทางอัลกอริทึมอย่างการลดความซับซ้อนจาก O N กำลังสองเป็น O N มันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับรากฐาน เป็นการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพที่ไม่ว่าฮาร์ดแวร์จะเร็วแค่ไหนก็ไม่มีทางชดเชยได้ เมื่อเราต้องเจอข้อมูลที่ยาวขึ้นแบบทวีคูณในอนาคต ถึงจุดไหนกันที่ข้อด้อยทางอัลกอริทึมนี้จะกลายเป็นกำแพงที่แม้แต่ซิลิคอนที่ดีที่สุดก็พังทลายลงไม่ได้
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ และดิฉันคิดว่าเราคงต้องมาสรุปการพูดคุยของเรากันตรงนี้สำหรับดิฉัน การอภิปรายในวันนี้ยิ่งตอกย้ำความเชื่อในพลังของระบบนิเวศที่ครบวงจร แม้ว่าสถาปัตยกรรมใหม่ๆ จะแสดงให้เห็นถึงความฉลาดทางอัลกอริทึมในห้องทดลอง แต่พวกเขากำลังต่อสู้กับความเป็นจริงของอุตสาหกรรมมูลค่าหลายล้านล้าน ที่ถูกสร้างมาเพื่อ Transformer และด้วยอาวุธอย่าง Blackwell Ultra ที่เหมือนกับการติดเทอร์โบให้กับกลไก Attention โดยตรง สถาปัตยกรรม Transformer ไม่ได้กำลังจะตายค่ะ แต่มันกำลังถูกเสริมความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเครื่องจักรทางอุตสาหกรรมที่ไม่มีใครเทียบได้ ข้อจำกัดที่เคยมีกำลังถูกแก้ด้วยวิศวกรรมไม่ใช่การเปลี่ยนกระบวนทัศน์
ส่วนสำหรับผมบทสนทนาของเราวันนี้มันเผยให้เห็นภาพการต่อสู้สุดคลาสสิก ระหว่างราชาผู้ยิ่งใหญ่แต่มีจุดอ่อน กับผู้ท้าชิงที่ปราดเปรียวและมีประสิทธิภาพเหนือกว่าในเชิงพื้นฐาน ประสิทธิภาพของโมเดลอย่าง Mamba และการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์อย่างการซื้อ Groq ของ NVIDIA เอง มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าอุตสาหกรรมกำลังมองหาทางออกจากปัญหาคอขวดของ Transformer อย่างจริงจัง แม้ยุคของ Transformer จะยิ่งใหญ่และสร้างการเปลี่ยนแปลงมหาศาล แต่อนาคตจะเป็นของสถาปัตยกรรมที่ถูกสร้างมาให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าโดยเนื้อแท้ โดยเฉพาะเมื่อ เอ ไอ ต้องทำงานแบบเรียลไทม์มากขึ้น และต้องการบริบทที่ยาวขึ้นเรื่อยๆ คำถามสำหรับผมจึงไม่ใช่ว่า การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ต่างหากครับ
เห็นได้ชัดเลยค่ะว่า เรื่องนี้ยังมีอะไรให้สำรวจอีกเยอะ การต่อสู้ระหว่างนวัตกรรมทางอัลกอริทึม กับพลังของฮาร์ดแวร์และระบบนิเวศ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของ เอ ไอ ในทศวรรษหน้าอย่างแน่นอน
ใช่เลยครับ เรื่องนี้คงยังเถียงกันไม่จบง่ายๆ และน่าจะเป็นหนึ่งในการต่อสู้ทางเทคโนโลยีที่น่าติดตามที่สุดในยุคของเราเลย ก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับ